สวัสดีครับ วันนี้กับผมปุณ หัวร้อน วันนี้กับวันนี้กับเกม Call of นะครับเกม Call of เรียกสั้นๆว่า Call of แต่ว่ามันมีชื่อเต็มแต่ผมเรียกไม่ถูก โอเคมา เกมแรกเลยไม่พูดมาก มาครับเกมนี้เกมนี้เราก็ มันคือเป็นเกมที่ทหารนะครับ เป็นเกมทหารมาเลยรวดเร็ว มันมันมันเท่ดีนะ อันนี้ผมเกมนี้ผมก็น่าจะโปรโปรไปน่าจะชนะถ้าแพ้ก็ ก็ดวงไม่ดีนะครับ ดวงไม่ดี ถ้าดวงไม่ดีเราก็ดวงไม่ดีต่อไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตอนนี้ แหม โอเคมามามา ไปเลยครับ อุ้ยทหารเพื่อนตายข้างหลัง เพื่อนตายข้างหน้าผมเลย มาได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาใช้ เออ นี่แหละ ใช้ นักแท้งนี่นี่ได้เวลาแบบกวนเกียน ผมจะใช้ดาบสมุไรฟันเขาแล้วฟันทีเดียวตายห่าเลย เรียบร้อยตาย อืม มามาไม่เป็นไร เดี๋ยว โอเคไป มาตอนนี้ผมก็นั่นอยู่นะยังทีมเรายังงามอยู่นะ วิธี วิธีการเล่นนี่คือยิงกันไปยิงกันมาให้ครบห้าสิบคนนะ ฝั่งไหนครบห้าสิบคนก็ชนะไปนะเอออันนี้คือการแบบบอก การเล่นไปคร่าวๆแบบนี้ นะได้เวลา เหี้ย
Recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Counter U A V.
โอ้โห โอ้ย อื้อหือยอดมาก โอ้โหสอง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  โอเคมา
Enemy contact! Target down!
มาตอนนี้ผมก็ทีมเรานำยี่ โอ้โหโหโดน ดาบสมุไรเข้าไปเรียบร้อย แหมฟันทีเดียวตายเลยนะครับดาบเนี่ยดาบที่ผมถือเนี่ยฟันทีเดียวตายเลยนะไม่ใช่เหมือนปืนที่กว่าจะยิงก็ตายนะนี่คือฟันทีเดียวตาย โคตรโกงเลยครับแต่ว่าเออมันก็จริงนะ โอ้โหเข้าหัวหนึ่ง เข้าตัวหนึ่งดี ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร แตกโอ้ยมาได้เวลา ทหารญี่ปุ่นเข้า โอ้โห โหดนะ มาไปครับไม่เป็นไรครับผมแบบไม่หัวร้อนคนแบบคนดีอะแมวต้องแบบ ใจเย็นๆนะเล่นเกมก็อย่างมีสติ อะไรวะตรงนั้น มา ตอนนี้เราอยากถึงฐานเขาแล้วนะเขาก็ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ อะไรอีกอะอะไรอะฟัน โอ้โหโดนคนนี้ฆ่าตลอดเลยไม่เป็นไร ผมอาจจะ คลิปเดียวน่าจะเล่นประมาณสองเกมนะครับเพราะว่ากลัวคลิปยาว นะคลิปไม่ยาวเดี๋ยวถ้าคลิปมันมีพื้นที่เหลืออาจจะเล่นเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึง หนึ่งกำหนด นะที่จะตัดได้ อุ้ยอีกแล้ว มา โอ้โห อืมจะร้องไห้ นะครับนี่ ก็เกมแรกก็ผ่านไปนะครับ ด่าง ง่าย ได้ครับ นะถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยกัน ผมเป็นคน ผมเป็นคน พูดไม่ค่อยชัดเพราะว่า ไม่รู้แต่ว่ามันพูดไม่ค่อยชัดนะครับอาจจะพูดติดติดขัดก็ขออภัย นะผมเป็น ลูกครึ่งกะเหรี่ยงลูกครึ่งไทยลูกครึ่งอีสานลูกครึ่งกลางคือเป็นลูกครึ่งหมดเลย เพราะว่าผมสามารถฟังภาษาอีสานได้แต่ว่าผมไม่สามารถพูดภาษาอีสานได้ ผมสามารถพูดกลางได้ฟังกลางได้ ก็นะพูดติดขัดอุ้ยชุย ก็ขออภัยด้วยอืมนะ เกมที่หนึ่งเราผมก็เป็นที่สองนะ วี ไอ พี ก็เขาก็มาให้เขาไปเขาก็เก่งจริงอ่ะ ผมโดนฟันตลอดเลย มามามาไม่แต่งปืนแล้วนะไปไปเกมที่สองเลย ขออภัยเมื่อกี้เมื่อกี้เล่นเพลินไปหน่อย เลยกดไปแต่งปืนซะหน่อยแต่ว่าโอเค มาเกมที่สองกันนะ โอมา โอเคครับ มาถึงในเกมที่สองเรากันแล้ว โอเค ก็เห็นฝั่งตรงข้ามแล้วไม่อยากเล่นเลย เพราะฝั่งเรา โอ้ โหดอยู่นะ แต่ว่าก็ถือว่าโหดๆแบบกลางๆไม่เป็นไรอะทีมเราก็สู้ไม่ได้ก็สู้ครับ ผมต้องการแค่ชัยชนะนะครับ เราไม่จำเป็นเลยจะเปลี่ยนชุดทำไมเรา โอเค นับได้เวลาครับได้เวลาไปรบอีกแล้วครับ ห้าสิบตัวเหมือนเดิมนะครับ ในรอบที่สอง อุ้ยค่ะ เอานักมวย นักมวยตายแล้ว นักมวยตาย ด้วยเวลาใช้อาดาเมจของผม ไปหนึ่งช็อตดิเออไปหนึ่งช็อตไปหนึ่งช็อตเอ้า โอ้โห โดน โดนนักมวยต่อยตายฮะ โคตรทุเรศเลย ไอ้นวมนั้นนะ ไอ้นวมที่แบบเหมือนนักมวยเขาต่อยกันน่ะ ต่อยทีเดียวตายเหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบต่อยทีเดียวตายนะ โคตรโกงเลยอ่ะ นวมไม่ โอ้โห โกงมาก โอ้ว้าว ตอนนี้สงครามก็ดุเดือดกันเลยนะ ตอนนี้ โอ้ ไปนะตอนนี้ ไอ้นักมวย โอ้โห แหมวิ่งยิงไม่ทันกระสุนหมด โอเคไม่เป็นไร เราแบบยังคงนำเขาอยู่ประมาณเยอะนะ เยอะสิบกว่าแต้มเลย เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ย คนนี้ชอบตุ๋ยอะเราอะ นักมวยตุ๋ยแล้ว นักมวยชอบตุ๋ยเหรอเราอะไหนเจอ เจอ เจอทหารญี่ปุ่นบ้าง เออ เอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ ไม่เข้าใจว่าจะปนเปอะไรกัน โอเคมา ตอนนี้เขาตามเราอยู่สามแต้มเรา เอาอะไรอ่ะ โอ้โห ต่อยทีเดียวโคตรโกงเลย
Enemy Shock R C is coming.
ตอนนี้ผมก็ โอเค ช่วงต่อไปนี้ก็จะเป็นเข้าโหมดสู่ตั้งใจเล่นนะครับ ก็เข้าสู่การตั้งใจเล่นแหละ เพราะว่าจะแพ้แล้ว จะโดนนำแล้วด้วยซ้ำ โอเคมา เดี๋ยวชมฝีมือผมได้เลย
We've taken the lead.
โอ้ ตาย นักดาบแห่งสมุไรน้อย โอ้ยเขาอยู่ไกลอ่ะเขายิงอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเออเสียดาย skill ผมอะ skill สาได้มา โอ้โหต้องมาอยู่ตรงนั้น โอ้ยกระตุกโอ้ยขออภัยครับ ก็ frame rate กระตุกนิดนึงนะเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์อัดนะไม่ใช้คอมนะ ก็ขออภัยในความกระตุกด้วยใครดูแล้ว ดูได้ก็ดูนะครับดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะ เราเล่นเราเล่นหยอกหยอก โอเคมาวันนี้ผมก็นี้ ตอนนี้ไม่จริงใจเล่นเอ้าชิบหาย อันนี้ เอ้าระเบิดใส่ตัวเองโอ้โหปะโถมึงนะ ดักเอ้า อะไรอีกเอ้าโอ้ยโดนไม้ไม่ฟันหนวดไปทีนึง ตอนนี้ทีมผมจะแพ้แล้วนะ ว่าจะอาการแย่ลงแล้ว นักมวยยิงนักมวยก่อนเฮ้ยนักมวยโอ้โห ทีมเขาจะทีมเราเขาจะได้แล้วทีมเขาจะแบบนำแล้วครับ ไม่ใช่นำทีมเขาจะชนะแล้วเรียบร้อยผมแพ้ โดนนักมวยต่อยอ่ะนักมวยไม่กวนส้นตีนมากเลยขออภัยในคำด่า นี่คือจากใจผมจริงๆเว้ยนักมวยไม่กวนส้นตีนมาก วิ่งต่อยเขาไปทั่วเลย มวยกวนส้นตีนจริงๆ โดนนักมวยต่อยแบบนักนักมวยกวนส้นตีนนะครับโอเค โอเคก็สองเกมก็พอแล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป เดี๋ยววันนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมดูด้วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเผื่อมีคลิป ใหม่ๆเข้ามานะจ้ะ